นี่เราต่อชาม2แล้วนะครับ confirm ว่าอร่อยอ่ะเรากินกี่ที อุดมสุข40ผมจะมา บอกว่าร้านเนี่ยเป็นร้านที่อร่อยที่สุด ในผมกล้าพูดเลยนะว่าผมว่าในกรุงเทพเลยนะ ร้านในต่อนี่นะ นี่นะดูนะอุดมสุข40นะ เขาอร่อยจริง อร่อยจริงร้านนี้ผมบอกเลยนี่อันนี้คือเจ้าของร้าน อันนี้คือเจ้าของร้าน
อย่าผมไม่ออกสื่อ
คนเนี้ยนะ ดีทุกอย่างเลย
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
แล้วเขาก็พูดอย่างนี้มาหลายปีแล้วนะ แต่ว่าเขาก็แบบว่า ไม่ยอมมีแฟนนะทิ้ง เดี๋ยวรอดูอาหาร อ่ะมาดูเสียงจี้ทำไมเขาอร่อยอ่ะเดี๋ยวให้คนที่เขาชอบกินเสียงจี้เขาบอกเลยอ่ะ เหตุผลของเสียงจี้อร่อย
อร่อยเพราะว่า มันสด
หนึ่งมันสดมันสดอยู่แล้วทุกที่อ่ะ
ไม่มันที่อื่นมันจะแบบ
หั่นหนาหั่นบางเอาช่วยอธิบายหน่อย
ที่อื่นมันจะแบบตายซ้ำตายซากไงแต่ที่นี่แบบสด
อ๋อบางที่ร้านแบบเก็บนานเก็บซ้ำเก็บซ่านี่คือสดๆเลย
ใช่ใช่ ใช่แล้วนี่เขาหั่นบางแล้วก็แบบว่า
เขาลวกตามใจลูกค้า
หั่นบางๆเออลวกแบบ medium rare medium rare
อ๋อมีเดียมแรหรือจะอะไรบอกเขาได้เขาทำให้ได้หมด
มันจะนิ่มๆมันจะแบบกรุบๆนิ่มๆอ่ะไม่แบบแข็งอ่ะ
ไม่คาวสรุปแล้วคือไม่คาว
เออเออนั่นแหละ
คือน้ำซุปเนี่ย เขามีความมหัศจรรย์ตรงที่ว่า คือมันละมุนลิ้นอ่ะกินกันไปปุ๊บนี่
มันละมุนลิ้นใช่ใช่ใช่
มันจะไม่มีที่อื่นคือมันจะหวานคือ ไม่ต้องพูดถึงผงชูรสนะเราไม่พูดถึงผงชูรสแต่ว่า น้ำลายเราจะไหลออกมาเองโดยอัตโนมัติ ใครไม่มากินต้องบอกเลยว่า เสียใจไปตลอดชีวิต ของเขาดีจริง นี่เอาเห็นไหมเจ้าของร้านก็ยังบอกว่าเวอร์เลยไม่ดู แต่จริงแต่จริงอร่อยจริงอร่อยจริงต้องมาต้องมา ใครอยู่แถว กรุงเทพเนี่ย ใครอยู่แถวกรุงเทพต้องมาอุ้ยมันยังไม่ได้เวลาเลย
เขากลับไปแล้วรอบนึง
เนี่ยกับดูดินี่กี่โมงเอง8 โมงกว่าเองเนี่ยในนาฬิกาเนี่ย8 โมงกว่าใครจะมากิน โอเคมาผมชวนเพื่อนๆมานะร้านในต่อนะ ครับ แล้วก็บอกเขาเลยมาจาก ช่องเราเนี่ย จะได้แบบพิเศษเลย
พิเศษบวกเพิ่ม10%
บวกเพิ่มอีกบวกเพิ่มมาให้เราเฮ้ยไม่ใช่แหม เอามากันนะมากันสวัสดีครับ นี่เราต่อชาม2แล้วนะครับ confirm ว่าอร่อยอ่ะเรากินกี่ทีเนี่ยรสชาติมันจะเหมือนเดิมเหมือนน้ำซุปเนี่ยเขาใส่อะไรไม่รู้เราไม่รู้หรอกแต่มันมีความหวานหอม เนาะ เป็นเครื่องเทศจีนเขานะครับ นะแต่น้ำใสนะเห็นปะ นะครับ กินไปแล้วน้ำลายสอเลย อร่อยอร่อยครับไม่คาวไม่ตุสะอาดนะครับร้านสะอาดสะอ้านเห็นไหม มากันเพื่อนๆชวนกันนะครับชวนกันมานะ